อ่ะตัวอย่างสุดท้าย นะครับและเป็น คลิปสุดท้ายของเรื่องนี้ละ ครับ อ่ะดู หา A หา B หา C ก่อนอย่างเงี้ย A เรา คืออะไรครับลบหนึ่งนะ B เราคือ อะไรครับลบสี่ C คือ ลบสองโอ้โหลบหมดเลย นะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนให้อยู่ในรูปอะไรนะ y เท่ากับ a x ลบ h กำลังสอง บวก k อ่ะทีนี้ a a รู้แล้วคือลบหนึ่งใช่ไหมอ่ะลบหนึ่งเขียนลงไป x ลบ h หา h นะครับ h เท่ากับ ลบ b ส่วนด้วย สอง a อ่ะ ลบ b อ่ะมีลบ b เราคือลบสี่ก็ต้องเป็นลบซ้อนลบ ส่วนด้วย สอง a a เป็นลบหนึ่ง นะครับ ข้างบนลบลบเป็นบวกสี่ ข้างล่างบวกคูณลบก็เป็นลบสองอ่ะบวกหารลบ ก็ได้ลบนะครับสี่หารสองได้สองก็ได้ลบสองอ่าได้ h แล้ว เท่ากับลบสอง ก็ไปใส่ h เท่ากับลบสอง แล้วก็ปิดทั้งหมดกำลังสอง นะครับ บวก k อ่าหา k ทีนี้ k เท่ากับ c ลบ b กำลังสองส่วนด้วย สี่ เอ จำไม่ได้สูตรง่ายๆเองนะครับ c คือลบสองลบ b กำลังสองอ่ะ b เป็นลบสี่ถ้าเป็นลบนี่เราใส่วงเล็บนิดนึงนะลบสี่กำลังสอง เราจะไม่ได้งงเองนะ ข้างล่างคือ สี่ เอ ถูกไหมครับ สี่ เอ คือลบ ลบอะไรลบ ลบหนึ่งนะคิดต่อ ลบสองไหนยังไม่คิดจะเขียน ลบสี่กำลังสอง ลบลบ กำลังสองก็เป็นบวกนะบวกสิบหก ส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นสี่ลบหนึ่ง ถูกไหมครับก็เป็นลบสี่ ให้เรามองแต่ตรงนี้ก่อน นี่เรามองนี้ใส่วงเล็บก่อน สิบหกหารลบสี่ ข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบถูกไหมลบตรงหน้าเรายังไม่มองว่าเป็นลบ ทั้งหมดถูกไหมครับ แล้วเรามองแค่ตรงนี้ก่อนสิบหกหารลบสี่ ก็จะได้อะไรครับลบสี่ถูกไหมครับบวกหารลบได้ลบก็คือลบสี่ซ้อนเข้าไปแบบนี้ เนี่ยที่เรียนผิดบ่อยก็คือแบบนี้เลย นะ พอตัวนี้ได้ลบสี่ละแล้วมันมีลบด้านหน้าก็คือตัวนี้ลบลบก็เลยเป็นบวกลบสองบวกสี่ ลบสองบวกสี่บวกมากกว่าก็เป็นสองดังนั้น k เราเท่ากับ สอง นะครับก็มาใส่ ใส่แล้วทีนี้ก็ง่ายนะครับ a เป็นลบหนึ่งอ่าต้องเขียน b อีกครั้งหนึ่งลบหนึ่งเราไม่เขียนหนึ่งก็ได้ก็เป็นลบ x ลบลบเป็นบวกสองกำลังสอง บวกสองอ่าได้สมการแบบสมบูรณ์ ทีนี้หาซิ a คือลบหนึ่งถูกไหมแสดงว่าเป็นกราฟ นะครับกราฟ คว่ำ มีจุดยอด เป็นจุด สูงสุด สูงสุดนะครับว่าสูงสุดนะครับ คืออะไรคือ h k h คือลบสอง k คือสองได้แล้ว ค่าสูงสุด ของ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ สอง แกนสมมาตร คือเส้นตรง x เท่ากับลบสอง ได้แล้วง่ายๆเลย ไม่ว่าจะอยู่ในรูปสมการไหน นะครับทีนี้นักเรียนต้องทำได้แล้วไปดูนะครับไม่เข้าใจก็ดูหลายๆรอบ นะ สงสัยก็ ดูอีกทบทวนอ่านหนังสือหรือไลน์มาถามครูก็ได้นะครับ อ่ะเรื่องพาราโบลาก็จบเท่านี้ เดี๋ยวจะไปต่ออีกเรื่องหนึ่งคือ พื้นที่ผิวอันนั้นก็ไม่ยาก อ่ะบ๊ายบาย